สวัสดีค่ะ ใน อี พี สิบเอ็ด นี้ เราจะลองส่องกล้องเพื่อเจาะขยายดูเกมการแข่งขันของการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ของไทย โดยมองผ่านเลนส์พิเศษเฉพาะด้าน ตามหลักนิติปรัชญาตะวันตก ทั้งนี้ก็เพื่อจะทดสอบว่า ความรู้และวิธีคิดของนิติปรัชญาตะวันตก จะยังสามารถนำมาประยุกต์ หรือปรับใช้ได้กับระบอบการเมือง การปกครอง และสังคมไทยในปัจจุบันหรือไม่อย่างไรค่ะ
สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าการเมืองไทยเนี่ย โอ้โห ทำไมมันซับซ้อนจังเลย แต่เชื่อไหมครับว่าถ้าเราค่อยๆ แกะดูทีละชั้น จะเห็นโครงสร้างที่น่าสนใจมากๆเลย วันนี้เราจะมาลองถอดรหัสกันดูครับ ว่าอำนาจที่แท้จริงมันมาจากไหนกันแน่ พรรคการเมืองหลักๆ เขาคิดต่างกันยังไง แล้วเสียงของเราทุกคนเนี่ยมันส่งผลได้มากน้อยแค่ไหนครับ มาเริ่มกันที่คำถามที่สำคัญที่สุดเลยดีกว่าครับ อำนาจทางการเมืองที่เราเห็นเห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ย สรุปแล้วมันมาจากไหนกันแน่ คำตอบของคำถามนี้ล่ะครับ คือกุญแจดอกแรกเลยที่จะทำให้เราเข้าใจภาพใหญ่ทั้งหมดของการเมืองไทย คือถ้าเรามองในเชิงทฤษฎีนะครับ มันจะมีแนวคิดหลักๆอยู่สองขั้วเลย ขั้วแรกก็คือสัญญาประชาคม อันนี้จะเชื่อว่าอำนาจเนี่ยมาจากความยินยอมพร้อมใจของประชาชนผ่านการเลือกตั้ง แต่อีกขั้วหนึ่งก็คือระบบอุปถัมภ์ที่มองว่าอำนาจมันเกิดจากการสร้าง connection สร้างเครือข่ายบารมีส่วนตัว ซึ่งการเมืองไทยเนี่ยเราจะเห็นการต่อสู้กันของสองแนวคิดนี้ชัดเจนมากๆเลยครับ เอาล่ะครับ จากเรื่องทฤษฎี เราลองกระโดดเข้ามาสู่โลกของความเป็นจริงกันบ้างดีกว่า มาทำความรู้จักกับผู้เล่นหลักๆ ในสนามการเมืองไทยยุคปัจจุบันกันครับ เริ่มกันที่ผู้เล่นเบอร์ใหญ่ก่อนเลยนะครับ พรรคเพื่อไทย ซึ่งก็เป็นพรรคที่อยู่มานานแล้วก็มีฐานเสียงที่แข็งแกร่งมากๆ เราจะใช้สีแดงเป็นสัญลักษณ์แทนพรรคนี้ในการวิเคราะห์ของเรากันนะครับ ต่อมาครับพรรคภูมิใจไทย พรรคนี้โดดเด่นมากในฐานะพรรคขนาดกลางที่มักจะเป็นตัวแปรสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาลอยู่เสมอเลย สัญลักษณ์ของพรรคนี้เราจะใช้เป็นสีน้ำเงินครับ และผู้เล่นรายล่าสุดที่เข้ามาสร้างแรงสั่นสะเทือนกับวงการการเมืองไทยอย่างมหาศาลเลยก็คือพรรคประชาชน ซึ่งแน่นอนครับมาพร้อมกับสีส้ม เอาละตอนนี้เรามีครบทั้ง สาม ขั้วอำนาจหลักที่จะมาวิเคราะห์กันในวันนี้แล้วครับ แล้วคำถามคือ สามพรรคนี้มันต่างกันยังไง เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ เราจะลองเอามาเปรียบเทียบกันใน สี่ มิติสำคัญ ที่จะทำให้เราเห็นเหมือนกับเป็น ดี เอ็น เอ ทางการเมืองของแต่ละพรรคเลยครับ มาดูกันที่แกนแรกเลยครับ การปฏิรูปโครงสร้าง ลองดูที่กราฟแท่งนี้นะครับ โอ้โห เห็นได้ชัดแบบไม่ต้องสืบเลยว่าพรรคประชาชนเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้สูงลิ่วเลย นี่คือจุดยืนที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบครั้งใหญ่เลยนะครับ และก็เป็นจุดที่ทำให้พรรคนี้แตกต่างจากอีกสองพรรคอย่างสิ้นเชิงเลย แต่ว่าพอเราลองเปลี่ยนมุมมองมาดูที่แกนอิทธิพลในท้องถิ่น หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าระบบบ้านใหญ่นะครับ หมายถึงเครือข่ายผู้มีอิทธิพลในต่างจังหวัด ภาพมันกลับตาลปัตรเลยครับ กลายเป็นว่าพรรคภูมิใจไทยโดดเด่นขึ้นมาทันทีเลย นี่มันบอกอะไรเรา มันบอกว่าการเมืองไทยเนี่ยไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยอุดมการณ์เพียวๆอย่างเดียวนะครับ แต่ยังมีเครือข่ายอำนาจแบบดั้งเดิมที่ยังคงแข็งแกร่งมากๆอยู่ โอเค นอกจากจุดยืนของพรรคแล้ว อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ คนที่เลือกพรรคเหล่านั้นค่ะ เราจะมาดูกันว่าปัจจัยเรื่องประชากร โดยเฉพาะเรื่องรุ่นอายุ หรือ generation เนี่ย มันเข้ามามีบทบาทกับการเมืองไทยยังไง กราฟวงแหวนอันนี้บอกอะไรเราได้เยอะมากเลยนะครับ จะเห็นเลยว่าฐานเสียงส่วนใหญ่ของพรรคประชาชนมาจากคนรุ่นใหม่ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องอายุนะครับ แต่มันเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงทางความคิดครั้งใหญ่ที่กำลังเข้ามาปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์การเมืองไทยแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยล่ะครับ ตารางนี้ก็เหมือนเป็นบทสรุปให้เราเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกครับ พรรคประชาชนเนี่ยฐานเสียงหลักๆ คือคนรุ่นใหม่ คนชั้นกลางในเมือง ส่วนพรรคเพื่อไทยยังคงเหนียวแน่นกับกลุ่ม Gen X Boomer แล้วก็คนรากหญ้า ในขณะที่พรรคภูมิใจไทยจะอาศัยเครือข่ายในท้องถิ่นที่หลากหลาย จะเห็นว่าแต่ละพรรคมีฐานที่มั่น มีบ้านของตัวเองที่แตกต่างกันชัดเจนมากค่ะ ทีนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงจุดที่ตึงเครียดที่สุดในการเมืองเลยก็ว่าได้ครับ นั่นก็คือการต่อสู้กันระหว่างอุดมการณ์ของพรรคหรือสิ่งที่อยากจะทำกับความเป็นจริงที่ต้องเจอเพื่อให้ได้มาแล้วก็รักษาสิ่งที่เรียกว่าอำนาจเอาไว้ครับ มันมีคำศัพท์คำหนึ่งที่ต้องรู้จักกันไว้เลยครับ คือคำว่า real politic หรือ real politik พูดภาษาบ้านๆเลยก็คือ การเมืองที่เน้นผลลัพธ์ในทางปฏิบัติ มากกว่าการยึดติดกับอุดมการณ์สวยหรูอย่างเดียว มันเหมือนกับการเล่นหมากรุกนะครับ ที่บางทีก็ต้องยอมเสียตัวหมากบางตัวไป เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า ซึ่งนี่แหละครับ คือหัวใจของการเจรจาต่อรองทางการเมืองเลย ตารางนี้มันเจ๋งมากเลยนะครับ มันสะท้อนกลยุทธ์ของแต่ละพรรคได้ดีมากเลย เราจะเห็นว่าพรรคประชาชนเนี่ยยึดมั่นในอุดมการณ์สูงมาก แต่ความยืดหยุ่นก็จะต่ำหน่อย ในขณะที่พรรคภูมิใจไทยจะอยู่ขั้วตรงข้ามเลย คือเน้นความยืดหยุ่นพร้อมประนีประนอมสูงมาก ส่วนพรรคเพื่อไทยก็จะอยู่ตรงกลางๆ พยายามจะ balance ระหว่างสองสิ่งนี้ครับ เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาไขปริศนากันว่าไอ้ผลการเลือกตั้งที่เราเห็นเห็นกันเนี่ย สุดท้ายแล้วมันถูกเปลี่ยนไปเป็นอำนาจในการบริหารประเทศได้ยังไงกันแน่ นี่แหละครับ คือเส้นทางสู่อำนาจที่แท้จริงในปัจจุบัน ทุกอย่างเริ่มต้นจากเสียงของพวกเราทุกคนในคูหาเลือกตั้ง แต่นั่นมันเป็นแค่ด่านแรกเท่านั้นนะครับ เพราะเสียงเหล่านั้นจะต้องผ่านด่านของวุฒิสภาไปก่อน แล้วถึงจะไปสู่ขั้นตอนสุดท้าย คือการเจรจาต่อรองเพื่อจัดตั้งรัฐบาลผสม ซึ่งจะเห็นเลยนะคะว่า คะแนนเสียงที่ได้มาไม่ได้แปลว่าจะได้เป็นรัฐบาลเสมอไป ดังนั้น ประเด็นสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกันก็คือ ในสนามการแข่งขันทางการเมืองที่เข้มข้นแบบนี้ สุดท้ายแล้วอะไรคือปัจจัยชี้ขาดกันแน่ครับ ระหว่างนโยบายที่พรรคนำเสนออย่างสวยหรูต่อประชาชน หรือความสามารถในการเล่นเกม การต่อรองและการเอาตัวรอดในโลกแห่งความเป็นจริง